อืม <coughs> อ่ะมาดูกันนะ เอ่อ ถ้าเป็นอย่างนี้วาดยังไงใช่ไหมครับ มันก็จะมีสองวิธีที่จะวาดได้เนาะ วิธีแรกก็คือ ก็แทนค่าเซตาไป เนาะ วิธีบ้านๆนะครับ
ต้องยอน
อะไรบ้าง พายส่วนสามเนาะ ลองดู
ไปถึงจ๋า
อะไรเงี้ย พายส่วนสี่ พายส่วนหก ใช่ไหม อืม
แม่อะไรนะ
เอ้ย เริ่มจากอะไรก่อน พายส่วนหกก่อนเนาะ มันน้อยสุด อ่ะ โอเค นะครับ ประมาณนี้เนาะ พายส่วนหกก็อยู่นี่เนาะ ยังไง พายส่วนหก พายส่วนหก ประมาณนี้ไหม อะไรเงี้ย พายส่วนสี่ก็ครึ่งหนึ่ง ของระหว่างศูนย์กับพายส่วนสอง พายส่วนสามก็ประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ก็พอดไปเนาะ แต่เราไม่ทำวิธีนั้นหรอกเนาะ นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะมาทำอีกวิธีหนึ่ง แนะนำว่าทำอีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดวิธีนี้ไม่ได้ก็ต้องยอมเสียเวลาครับ โอเค ก็เราสามารถพลอตครูเคยบอกใช่ไหม เราต้องพัดพลอตกราฟไซน์ให้ได้ภายในหนึ่ง ภายในสิบวิให้ได้ ใช่ไหม ถ้าเราทำกราฟไซน์ได้นะครับ เราก็จะทำสิ่งนี้ได้ก็คือ เจิบนะ มาร์กไว้ก่อนละกัน มันจะได้ อืม อืม มันก็จะได้สิ่งนี้ขึ้นเนาะ เฮ้ย เลย ตาเขแล้ว ชึบ เอาใหม่ จุดไหนวะ นี่ นี่ เออ นี่ อ่ะ โอเค โทษ โทษ อ่ะ นี่ นี่ นะ นะครับ เส้นนี้นะ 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 โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แถมตรงนี้หน่อย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนเส้น ไซน์ ไซน์เซตา แล้วก็มี มีอันนี้ด้วยเนาะ สีแดงแล้วกัน สีอะไรดี สีเขียวแล้วกันนะ ตัดกันไปเลยนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือช่วงที่มันน้อยกว่าศูนย์มันก็จะเด้งขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ อืม ตรงนี้ก็จะเด้ง เด้งขึ้นมาเนาะ มันก็จะกลายเป็นนี้ครับ ปั๊บ ใช่ไหม พอถึงตรงนี้ปุ๊บเด้งขึ้นมา ใช่ไหม อันนี้ขึ้นมาอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะ ทำไมมัน เหมือนไม่ balance ครูว่าไม่ balance เองใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ โทษโทษโทษน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ ก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้ รู้ดีอีก อ่า นะครับ ก็กลายเป็นว่าอะไรครับ เราเอาจุดสำคัญมาพลอตเนาะ ก็คือตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้มี มีการบวกกันระหว่าง สีเขียวกับสี สีส้มเนาะ อันนี้สีส้มเนาะ อันนี้สีเขียว บวกกันระหว่างสีเขียวสีส้ม ศูนย์บวกศูนย์ก็ศูนย์ แสดงว่ากราฟผลลัพธ์ของเราครูใช้สีอะไรดี สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินแล้วกัน นี่คือผลลัพธ์ของการบวกระหว่างสีส้มกับสีเขียว อันนี้เนาะ จุดสำคัญ หนึ่ง หนึ่ง มันหนึ่งทั้งคู่ หนึ่งกับหนึ่งก็ตรงนี้เนาะ นะครับ ตรงนี้ศูนย์ทั้งคู่ ตรงนี้อะไร ลบหนึ่ง หนึ่ง อันนี้ตรงลง ตรงนี้ลบหนึ่งนะ อันนี้หนึ่ง ก็ศูนย์ใช่ไหม ก็กล่าวคือไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย นะครับ สีเขียวกับสีส้มตรงเนี้ยบวกกันก็ศูนย์ ตรงนี้กับตรงนี้ก็ศูนย์ ตรงนี้กับตรงนี้ก็ศูนย์ แสดงว่าช่วงเนี้ยทั้งช่วงเลยเนี่ย ใช่ไหม ศูนย์ แสดงว่าช่วงเนี้ยช่วงพายถึงสองพายเนี่ย มันเป็นเส้นตรงนี้เนาะ นะครับ อ่ะ พอดไว้ก่อน ตรงนี้ก็เหมือนเดิม เนาะ สอง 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 อยู่ไหน สอง เส้นตรงนี้ นี่ นะครับ โอเคไหม แล้วก็ตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ตรงนี้มันหักลบกันได้ศูนย์ใช่ไหม นี่ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับปั๊บ อืม แล้วตรงนี้ตรงเนาะ แล้วตรงนี้ขึ้นไป ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วตรงนี้อ่ะ ถ่ายซิเป็นไงครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ อืม เป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ เอ่อ อ่ะ ตัดคลิปก่อน